คราวนี้โจทย์ให้สามเหลี่ยมมาแล้วให้เราหาว่าความยาวของด้าน AB ยาวกี่หน่วย เรามีวิธีคิดดังนี้นะครับ จากอัตราส่วนของด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยมีอัตราส่วนอย่างเช่น 3 4 5 5 12 13 7 24 25 หรือ 8 15 17 เดี๋ยวลองมาดูในโจทย์กัน ก็เรียนดูที่สามเหลี่ยม ADC ก่อน อัตราส่วนของด้าน AD ต่อ DC ต่อ AC DC โจทย์ให้มาเท่ากับ 20 AC เท่ากับ 25 เราทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราใช้ 5 หาร 5 หาร 20 ได้ 4 หาร 25 ได้ 5 เพราะฉะนั้นอีกด้านหนึ่งที่เหลือก็จะต้องยาว 3 หน่วย ซึ่งเมื่อคูณ 5 กลับไปก็จะได้ว่าด้าน AD ยาว 15 หน่วย หลังจากนั้นเราไปดูที่สามเหลี่ยม ABD บ้าง ที่สามเหลี่ยม ABD เนี่ยความยาวของด้าน BD เราหาได้จากความยาวของด้าน BC ลบด้วยความยาวของด้าน CD 28 ลบ 20 เพราะฉะนั้นความยาวของด้าน BD เนี่ยก็จะยาว 8 หน่วย เราแทนค่าลงไป BD เท่ากับ 8 AD เท่ากับ 15 เมื่อไปพิจารณาอัตราส่วนของด้านต่างๆของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก อีกด้านที่เหลือก็จะยาว 17 เพราะฉะนั้นด้าน AB จะยาว 17 หน่วย